งดอดีต ปิดอนาคต กำหนดปัจจุบัน จงมีสติรู้กายรู้ใจอยู่ในปัจจุบัน สำหรับการภาวนาที่เรียบง่าย ตามประสบการณ์ที่ได้บำเพ็ญมา นั่นคือมีสติอยู่ที่กาย อิริยาบถใหญ่ ยืนเดินนั่งนอน หากมีความละเอียดเข้าก็มีสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก เพราะลมหายใจก็เป็นกายอย่างหนึ่ง การมีสติอยู่ที่กายจะทำให้เราทำอะไรไม่ผิดพลาด รู้กายมากเข้ามากเข้า สมาธิจะเพียรเกิด เบื้องต้น รู้สึกอยู่ที่กาย ดูกาย เมื่อเราดูกายจะเห็นจิต เป็นกายานุปัสสนา ดูจิต ในจิตมีสุข มีทุกข์ แล้วก็เฉยๆ อันนี้เป็นเวทนานุปัสสนา รู้ว่าจิตดูสุข ดูทุกข์ รู้จิตเสวยอารมณ์ใดอยู่ ดึงผู้รู้ออกมา เรียกว่าจิตตานุปัสสนา จิตปรุงแต่งรู้ จิตสงบรู้ การมีสติเข้าไปเห็นการเกิดดับของอารมณ์ของจิต ของสังขารความปรุงแต่งใดๆก็แล้วแต่ เรียกว่าปัญญา ดังนั้นการมีสติรู้กายในเบื้องต้นจะส่งต่อไปที่รู้เวทนารู้จิต แล้วก็รู้ธรรม ฆราวาสน้อยก็สามารถปฏิบัติได้ เป็นคนดีสีงาม เพียรปฏิบัติที่ตน ตลอดการดำเนินชีวิตตามปกติ เพิ่มเติมคือมีสติเข้าไปในความเป็นปกตินั้น รู้สึกที่กาย รู้สึกที่ลมหายใจ ครองกายครองใจอยู่ให้ได้ ท่านจะเห็นความคิดที่คอยปรุงแต่งคอยไหลไป แต่ก่อนจิตจะไปผสมกับอารมณ์ เมื่อเรามีสติอยู่ที่กาย อารมณ์จะแยกออกจากจิต ผู้รู้จะแยกออกมา แต่ก่อนนี้อารมณ์กับจิตผสมกัน เหมือนเราอยู่ในน้ำทะเล อยู่ในคลื่น แต่เมื่อเรามีสติอยู่ที่กาย มีสติอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ก็เหมือนดึงผู้รู้ออกมา ดึงจิตออกมา ยืนอยู่บนฝั่ง เราจะเห็นคลื่นคืออารมณ์ปรุงแต่งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อารมณ์ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่อารมณ์ เวทนาไม่ใช่เรา เราไม่ใช่เวทนา เวทนาคือสิ่งที่เกิดขึ้นและตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ดังนั้นแล้ว ธรรมะที่เรียบง่าย รู้กาย รู้จิต ว่าจิตเป็นสุขหรือทุกข์ เห็นการเกิดดับของอารมณ์ที่อยู่ในจิต บุคคลใดเห็นธรรมชาติการเกิดดับของจิต นั่นเรียกว่าปัญญา